สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดกาชากันนะครับผม ห้า ห้าสิบเพชรนะครับผม เปิดหมดเลยนะ สองร้อยเพชร อ่า เริ่มเลยครับ จะได้ตัวอะไรต้องมาดูนะครับ ซุปเปอร์ลีโอนาร์ดครับผม อ่า เจ็ดดาว ไปต่อครับ เปิดอีกห้าสิบเพชรผม อ่า ไม่มีสูตรนะครับ ได้แล้วครับผม ตัวใหม่ครับผม แจม เปิดอีกไหม เปิดอีกครับผม เหลืออีกสองครั้งครับ เผื่อได้แปดดาวฟ้าครับผม แปดดาว แปดดาว ชับ แลมครับ แต่อยากได้แปดดาว มานะครับ จะโหดนี้เยอะ เอาอีกครับผม เอาอีก เอาค้าง กาก โอเค คุ้มนะครับ คุ้มมากครับ นะ เดี๋ยวเราจะมาอัพให้มันเป็นแปดดาวเลยดีกว่าเนาะ ตัวใหม่ อันนี้ยังไม่เคยได้นะครับผม นะ นี่คือตัวที่เราได้มาใหม่นะครับ โอเค จะมาอัพตัวมาใหม่กันนะ ปิโก้ริมหาดนะ เอ่อ น่าจะมีนะ อ่า ผมมีกบ กบนะ กบอยู่นะ อัพได้นะครับผม ดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าว่า ต้องการอะไรกันบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ อ๋อ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ขาดไม่เยอะครับผม จัดการได้ครับ หมูหมู อัพเลยครับ อัพ นะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย